สวัสดีครับ บ่าวเบียร์ ธาตุพนมครับผม มื้อนี้นะครับผมเบียร์ก็อยู่บ้านที่มุกดาหารนะครับ หลายๆคนนะครับอยากจะให้เบียร์รีวิวบ้านให้ดูนะครับผมนะฮะ เดี๋ยวมื้อนี้นะครับผมเบียร์จะมารีวิวนะครับให้ทุกคนได้ดูนะครับตามคำขอเลยนะครับผมนะฮะ เบียร์ก็เดินทางมาตั้งแต่เมื่อคืนนี้ครับ มาฮอดนี่ก็ประมาณ 5 ทุ่มนะครับ เดินทางมาจากบ้านนะครับผม โอเค เดี๋ยวมาเบิ่งตั้งแต่หน้าบ้านเลยจนฮอดชั้น 2 เลยนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันเลยครับ นี่บรรยากาศหน้าบ้านครับ สีเหลืองครับผมนะ ชั้น 2 นะครับผม โอ้ วันนี้แดดแรงมากเลย นี่คือหน้าบ้านนะครับ นี่ชั้น 2 นี่เราเข้าไปในบ้านกันเลยนะครับ อันนี้มอเตอร์ไซค์ครูติ๋ว นี่เข้ามาแล้ว อันนี้ก็เป็นห้องรับแขก เอาไว้นั่งเล่นนะครับ ห้องรับแขก นี่ อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะทำงานนะครับ กับเป็นรกๆหน่อยนะครับ อันนี้เป็นโต๊ะทำงานของบ่าวเบียร์นะครับ ฝั่งทางนี้ แต่ว่าไปขายไก่ทอดแล้ว อันนี้เป็นโต๊ะทำงานของครูติ๋วนะฮะ สลับกัน อันนี้เป็นเก้าอี้นั่งทำงานนะครับ อันนี้ลูกครูติ๋วนี่ อันนี้ก็เอาไว้นั่งดูทีวีนะครับ มุมนี้นะครับ ก็ติดอินเทอร์เน็ตด้วยนะครับ นี่แหละ เวลาบ่าวเบียร์นั่งกินข้าวก็จะนั่งกินตรงนี้แหละครับ อันนี้ก็คือหน้าต่าง อันนี้เราติดแล้วนะครับ เหล็กดัดนะครับ ติดเรียบร้อยนะ เหล็กดัดนะครับ ติดเรียบร้อยแล้ว เวลาเบียร์นั่งทำงานเบียร์ก็จะเปิดผ้าม่านออกนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูหลังบ้านกัน อันนี้ก็จะมี อันนี้ก็คือหนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องนอนนะครับ ห้องนอนมีตู้นะ ซื้อตู้มาใหม่ ห้องนอน บ้านหลังนี้ก็จะมีสองห้องนอนนะครับ นี่ อันนี้เป็นชั้นเก็บของตอนที่ตุนเสบียงอาหารไว้ช่วงโควิดนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มหมดแล้วนะครับ นะ อันนี้ก็เป็นตู้เย็น ตู้เย็น นี่ช่องฟรีซ นี่คุณก็จะเก็บ มีเห็ดเผาะพร้อม นี่ ไข่เต็มเลย แล้วก็อันนี้ก็เป็นห้องน้ำด้านล่าง ห้องน้ำ บัวด้วย นะครับนี่ก็เป็น หม้องล้างมือครับก็แปรงฟันได้เลยนะครับ นะฮะ ด้านหลังมันก็เป็นครัวนะครับ เป็นครัว ตอนนี้คุณติ๋วกำลังทำอะไรเนาะ นี่ ให้ยังอะติ๋ว
ห้องครัว ทำกับข้าวค่ะ
เงี้ยเผาอ๋อกุนเชียง
กุนเชียงกับ
ปลาตุก
ปลาตก
นี่ น่าอร่อยนะกุนเชียงปลา
กุนเชียงปลาสลิด เคยกินครั้งแรกค่ะขอบคุณมากนะคะ
นี่ก็นี่นะครับครบหมดเลย
เป็นห้องครัวรกๆยังไม่ได้เก็บเลยนะคะยังไม่มีเวลาเลย
นั่นน่ะออกตัวก่อนแล้ว
เดี๋ยวจะจัดใหม่นะคะ จะจัดให้สวยกว่านี้เลย
นี่ก็เป็นหลังบ้านนะครับ อันนี้ไปกันเวลาฝุ่น เข้ามาเลยเอานี้กันไว้นะครับ
แบบร้อน
ลมก็จะเข้ามาฝั่งทางนี้ นี่ก็เป็นเครื่องซักผ้านะครับ นี่คือข้างหลังบ้าน เดี๋ยวจะพาไปดูข้างบนนะครับ ข้างบน ข้างบนก็จะเป็นลูกลกไปนะครับ นี่ข้างบน ข้างบนนี้ยังไม่ซื้อตู้เลยนะครับข้างบนเอาไว้ก่อน รกๆนะฮะ พาดูห้องน้ำก่อนเลย ห้องน้ำก็จะกว้างๆครับข้างบน กว้าง กว้างนะครับข้างบนห้องน้ำ อันนี้ก็เป็น ที่แต่งตัวแต่งหน้านะครับ เดี๋ยวไปจะเปิดหน้าต่างออก นี่ ด้านนอกก็จะสวยงามอันนี้ติดเหล็กดัดแล้วนะครับข้างนอก ธรรมชาติครับ ได้ยินเสียงกงเสียงไก่นี่ครับ ด้านนอก โอเคเราจะพาดูที่ห้องนอนนะครับ นี่คือห้องนอน นอนที่ชั้น2นะครับ นี่ด้านนอก ติดเหล็กดัดหมดแล้วนี่ก็ตู้เสื้อผ้านะครับ อันนี้เบียร์ซื้อเป็นชุดเลยเตียงนอนกับตู้เสื้อผ้ากับที่นอน ก็นอนพักผ่อนสบายครับ ติดแอร์ให้เรียบร้อยนะฮะคุณครูติวก็จะได้อยู่สบายสบาย เดี๋ยวพาดูนอกบ้านนี่นอกบ้าน ผมมานั่งเล่นได้ตอนเย็น นั่งชิวๆได้ นี่บรรยากาศ แต่ว่าวันนี้อากาศร้อนมากเลยนะครับ ปึ๊บ นี่จะมีทีวีหนึ่งเครื่องนะครับ อันนี้ 32 นิ้ว นี่ไปปิดแอร์ก่อนนะครับ นี่เป็นห้องนอนบ่าวเบียร์ ก็จะมีพระหัวที่นอนนะครับ นี่ ปิดแอร์ก่อนนะครับ นี่ ปิดสวิตช์ด้วย เรียบร้อย โอเค ตอนนี้ก็หมดแล้ว หลายคนก็อยากดูเนาะ เบียร์ก็เลยถ่ายให้ทุกคนดูนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ